วันนี้จะมาสอนทำเสียง Siri กันนะครับ อย่างแรกเราต้องมีโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งเอาไว้ stream อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ stream เอ๊ะ อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้เปิด เปิดหน้าจอทิ้งไว้นะครับ แล้วเกิดมันโหลดเสร็จแล้ว ตัดภาพไปตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วเลยนะ มาครับ แล้วก็โอเค แล้วก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ครับ กดมาที่ การตั้งค่าของใครเป็นอังกฤษก็ไม่รู้ นี่ครับ กดมานี่ นี่ สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะ สมัครเรียบร้อยเสร็จแล้ว ใส่ชื่อ TikTok เครื่องแท้ๆของคุณไว้ เครื่องที่คุณเอาไว้จะ stream ใส่ชื่อ TikTok ไว้ตรงนี้ แล้วคุณก็มาที่ Chat ที ที เอส กดมาครับ มันจะมีให้เลือกเสียงนะครับ ทำตามผมเลย ตั้งค่า กดอันนี้ให้ไว้ติ๊กเอาไว้ ภาษา ภาษาไทย อันนี้คือเลือกเสียงนะ อันนี้คือเลือกเสียง ผมก็ใช้เป็นเสียง Siri ปกติเป็นผู้หญิง อันนี้คือปรับความเร็วแต่แนะนำไม่ต้องปรับ ตรงนี้ ถ้าเอาอัน อันนี้ปรับตามผมก็ได้ ไม่ต้องปรับก็ได้ หรือจะปรับก็ได้แล้ว
ไง
อันนี้ อันนี้ อันนี้ปล่อยมัน อันนี้คือ ที่เทสเสียง นี่ เดี๋ยวเทสให้ดูอย่าลืมนะครับ ต้องมีมือถือ เครื่องหนึ่งเอาไว้เปิด เปิดหน้านี้ไว้ ไม่ใช่หน้านี้หรอก เราจะเอาเครื่องจริงๆของเราใน stream แล้วก็จะใช้เครื่องหนึ่งในการเปิดไว้ ถ้าเกิดออกปุ๊บอะมันจะไม่มีสี Siri
ต้องมีมือถือสองเครื่อง ต้องมีมือถือสองเครื่อง
ให้เราเอาเครื่องที่เราจะไลฟ์นะครับ กดไลฟ์ก่อน แล้วก็กลับมาที่ตั้งค่านะครับ พอเราเริ่มไลฟ์แล้วใช่ไหมครับ นี่ พอเราเริ่มไลฟ์แล้ว ให้เรามากดตรงนี้นะครับ และ สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ดูคลิปเต็มได้ที่บ้านแดง ก็คลิปเต็มก็ก็เต็มไง อันนี้ก็เต็ม บ้านแดงก็เต็ม ติ๊กต็อก ก็เต็ม ไปครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมอะไรไปเปล่า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ